มาทาให้แม่หน่อย
I don't want to.
I don't want to, I don't want.
I'll do it wrong. Matthew, get Matthew to do it. He's better at it.
Get Matthew to do it, he's better. That is true, but like,
I got it all over my finger.
no finger. I'm a sleeping boy.
ได้รูปมาจากอะไร
Hmm?
ดูเอามาจากไหน Where you get that from?
Huh?
Picture.
Yeah, I got the snake picture. I drew it ages ago, actually.
นะ
Can't even go.
ฮะ
Matthew's hiding.
<laughs> ยิ่งแคบๆอยู่จะค่ะแม่ว่าเปลี่ยน bed ใหม่ดีกว่า ให้มันเป็น single one
No, I like I like it.
ได้กี่นาทีอู้
Loads of space.
เอามาทาเอาสีนี้
I got I got rid of like you've got like half your space left on your phone, Mom.
แล้วทำยังไงต่อไป
Huh?
จะทำยังไงต่อไป
What do you mean?
Have to read every day or not?
No. It'll last you a few months, I think. Because I forgot you could do it. Wait, am I just painting it?
ไม่ paint อันนี้ละ paint ไปเลยทำให้สวยๆนะ
Okay. I won't, but
แม่สอนยังไงจำได้ไหม
yeah.
อุ้ยหาอะไรมาลองดีไหม
Oops. Why am I in a hula hoop?
แม่ติวแกล้ง
Oh my.
แม่ติวน่ารักนะตอนเป็นเด็กนะ
Yeah.
ตัวนี้
Wait, oh, okay.
กดลงไปแรงๆ
I'm gonna do so bad.
in the middle ให้มันนั่นหน่อยสิ เออ อย่าให้มันแตกออกจากกัน
I'll do a second layer.
โอ้ให้มันนั่นหน่อย สิ
I'll do a second layer. It lasts longer if you do two.
มันหนาโพด
Hmm?
Too thick. ทำมือเบาๆแล้วก็กดลงไปเลยบลืดบลืดเลยเออทำท่าข้างก่อนถ้างั้น
Hmm?
In the side first. เออ ให้มันให้มันเรียบเรียบ
I'll do another one. The two is fine. If you let this one dry first. Oh, oops. That was Matthew. I think I missed. No.
ทาลงไปครั้งเดียวปึ๊บ ปึ๊บไม่ไม่จะทำให้ดูอันอันดับแรก
Okay, I'll try.
ทางนี้ ขนาดแม่ไม่ค่อยทานะเนี่ยแม่ยังซุปเปอร์ เนี่ยกดลงไปอย่างนี้มือพำมือเบาๆแล้วก็เอาให้มันลงไปเลย
Why don't you do it then?
เอาแม่อยากให้เจ๊ก้าหัดทำอ่ะ เห็นไหมเนี่ยมันเหมือนกันไหมเนี่ยดู
Yeah.
แย่ว่ะสัน
<laughs>
แย่ที่ไหนมัน
I'll do a layer on top.
ไม่เวลา ดู
I know, but I can't.
ดูความแตกต่างอย่าให้มันหนากดลงไป กดลงไปเบาๆแต่ว่าให้มัน soft and go quick down ปึ๊บลงไปเลยเออ ให้ปลายมันอะ use the in in the end
Mm, I can't.
ไม่เป็นไรหรอกทำผิดก็ไม่เป็นไร กดลงไปปึ๊บลงไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ ให้มันทั่วๆหน่อยสิคุณน่ะ
I am trying.
ไม่ไม่ได้ทั่วน่ะ
Oh,
เอออย่างนั้นนะ อย่าให้มันหนามันหนาแล้วมันไม่สวย
you're fine. I don't want to. You could. You'll do better.
เออทำไปโหลดแล้วมันก็ชิน
Oh,
เจสสิก้าไม่จะหกใส่ เที่ยงโอ้
I didn't know it was Matthew. Oh.
ให้มันทั่วๆไม่ อันอันที่สองอ่ะเจสสิก้าอย่าไปจับอันที่สองเนี่ย
Wait,
พืบลงไปทำตอนแรกก็ให้ทำตรงกลางก่อน
huh?
แล้วก็ทำตรงกลางเหมือนเดิมแต่ขยับไปนิดนึง
Oh, okay. Well,
ไม่ใช่ไม่ใช่ขยับไปหมดขยับไปตรงตรงปลายมันอ่ะให้มันขยับไป
okay.
ครั้งเดียวก็พอแล้วมั้ง
Okay.
ต้องทาสีนี้ทับ
Okay, we have to wait for it to dry first.
ทาไปเลยไม่ได้หรอ
No, because then it will ruin it. I'm sure you're supposed to do it underneath.
อู้สีสวยนะเนี่ยสีนี้แม่ไม่ชอบไว้เล็บยาว มันจะสวกตาแม่ทิว แม่จำได้ครั้งครั้งแม่ไว้เล็บยาวแล้วมือแม่ไปโดนหน้าแม่ทิวเป็นรอย
Yeah. Yeah.
ทีนี้มันเป็นแผลเป็นตอนแม่ทิวร้องไห้เลือดมันไหลออกมา
Oh,
เพราะว่าแม่ทิวเวลาร้องไห้หน้ามันจะแดง
yeah.
เลือดมันจะไปตรงหน้าหมดแล้วมันก็จะไหลลงมาแบบเยอะเลย
Mm-hmm.
ไหลลงมาน่ากลัวมากเลยนะจะกลายเป็นเลือดไหลลงมา
Yeah.
รอยใหญ่มาก ถ้าถ้าจะกล้าไปดูดีใกล้ๆแม่ทิวจะมีสกาตรงนี้นะรอยเล็บอะ
Really? I'm gonna go have a look then.
เออ มันจะให้ดูเปล่ามันขี้ดื้อ ทำไมเป็นแบบนี้ อ่ะพอแล้วห้านาทีผ่านไป